สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะครับ สวัสดีครับดู
ครับ
ถามว่านี่บ่ได้ไปเลี้ยงงัวเหรอ ไปอยู่หรือว่าจั่งเลย ฮะ เบิ่งโซ่งดูนี่ เบอร์เลย เขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าอยากซื้อโซ่งให้นี่ เบิ่งดู มันแอวเขาเลยนี่ ฮะ ว้าย โอ้ เพิ่นใส่สลิป เพิ่นใส่สลิป โอ้ ทุกคน เพิ่นใส่สลิป นึกว่าเพิ่นบ่ใส่ เบอร์หยังนี่ โซ่งนี่ แอวเขาเลยนี่ ฟรีไซส์ ถ้ามันเรียนนี่ ป.เลยแล้วนี่
ก็สิขึ้น ม.1 ปี
ม.1 อ๋อ 13 ปีครับ เออ เดี๋ยวสิไปบอกเพิ่นว่าเพิ่นอยากฝากโซ่งมาให้ แต่ว่าจักไอ้กรไซส์ใด น่าจะประมาณ 20 กว่าเนาะ 25 25 26 ประมาณนี้แหละ 28 บ่เกิน 30 แอวเนาะกร บ้านเพิ่นฮู้จัก ฮ้อนอยู่กร เจ้าไปเล่นกับสงกรานต์กันเลย ฮะ ไปเล่นสงกรานต์กันเลย รถแห่ อ๋อ ม่วนขนาดไปเต้นหน้าฮ้านมื้อน่ะอ๋อ อยู่นี่เจ้าบ่ได้เล่นสงกรานต์หรอ อะเลยเจ้าเต้นแบบเรื่องก็เต้นหน้าฮ้านมื้อน่ะ มาเต้นให้เบิ่งดู ออกมา มาทางนอกพี้ เร็วสิพาไปเต้นรถแห่ได๋ ถ้าบ่เต้นให้เบิ่งหา มาพี้ ออกมาพี้ ออกมาบ่อนพี้ มันฮ้อนนี่ เร็วๆ บ่ออกมาบ่อนแจ้งๆ พี้ มันจั่งเห็น ออกมาพี้ ออกมาพี้ ฮะ มาพี้ มาพี้ มาเว้าใกล้ๆ ดู มาเว้าพี้ ไม่แต่ก็
หิวขนม
ฮะ
หิวขนม
เว้าดังๆ
หิวขนม
อยากกินขนม เว้าชัด
ๆ หิวขนม
อยากกินขนม เว้าใหม่
อยากกินขนมๆ
เว้าดัง
อยากกินขนม
อย่าเอาขึ้นไม่เห็นเขาเล่นขนมเลย เว้าไว เว้า หนึ่ง สอง สาม
อยากกินขนม
ครับ พร้อม
ครับ
อยากกินขนมครับ อย่าเว้าติดอ่าง ไม่ยืดตัวขึ้น เอาใหม่ เว้า อยากกินขนมครับ
อยากกินขนมครับ
อ่านบ่แม่นแหละ อยากกิน มันก็บ่แม่นแหละ อยากกินขนมครับ เว้าดู
อยากกินขนมครับ
เออ หั่นดิ ขนมในกะเพราหั่น เอากะเพราแบ่งให้ไอ้กรดู จกให้ไอ้กรกินนำ นั่นแหละ ให้อีกแล้วแม่ ให้อีกแล้วแม่ ให้หลายๆ เลยแม่ ให้กรกินหลายๆ เอา ให้กรจกเอาซั่น จกได้อยู่ เบิ่งสิเทให้นี่ เอา เอานี่กะเพราบ่นี่ กะเพราได้หลายกว่าไอ้กร ไอ้กรเต้นแบบแล้วก็มื้อไหน โชว์ท่าเต้นดูเร็วๆ โชว์ท่าเต้นให้เบิ่งหน่อยนะ เต้นหน้าฮ้านหา เฮ้อ เป็นหยัง ฮะ
ดูครับค่อย
โทรศัพท์ เอาไว้ โทรศัพท์เอาไปไว้ไป เป็นหยัง มื้อน่ะเต้นม่วนขนาด เต้นหน้าฮ้านเนาะ แม่นเหรอ FC เพิ่นอยากซื้อโซ่งให้นะครับ ซื้อมาเลยเนาะ เพราะว่าหุ่นเพิ่นก็ประมาณนี้แหละ เด็กน้อย ส่วนสูงก็ประมาณ 100 เท่าเลยนี่ ส่วนสูงเจ้านี่ 120 140 140 ครับ 140 เซนเนาะ ไอ้กร FC เพิ่นอยากซื้อโซ่งมาให้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ มื้อนี้แวะมาหา มันฮ้อนอีหลีครับ จักสิอยู่จั่งใด พวกคุณแม่ก็ได้เลาะฮ้อน <laughs> รอคลอดเลย อีก 2-3 มื้อก็สิไปคลอดแล้วนี่ โอ้ยเนาะ น้องเตออยู่ในท้องหา น้องหยัง น้องเตอก็กะเพรา
น้องแสนดี
น้องแสนดี เจ้าว่าน้องชื่อเตอน้องในท้องหา บ่ฮู้จัก กับเว้าตามกะเพรา น้องหยังกะเพรา บอกไอ้กรดู
น้องแสนดี
ไอ้กรเว้าตาม น้องหยัง ฮะ ยืดโตขึ้น น้องแสนดี เว้าดู เว้าเลยแม่ เว้าเลยแม่
น้องแสนดี
ฮะ น้องแสนดี เว้าดีๆ ดังๆ
น้องแสนดี
<laughs> ผมยาวอีกแล้วนี่ สิได้ไปตัดให้ใหม่แล้วนี่ ตัดเหรอ
ตัด
พูดเด้อ <laughs> เดี๋ยวว่างๆ ก็ได้ เดี๋ยวไปตัดให้เด้อ
ครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้นะ แวะมาหาไอ้กร กินเดี๋ยวขนม
กิน
ไปสิพาไปซื้อขนมนี่ เฮ็ดจั่งใด ไปย่างไปเด้อ
ครับ
พูดเด้อ จักรยาน ไป เดี๋ยวพาไปเลี้ยงขนมก่อนนะ บ่ได้เห็นหน้ากันนานเฮ้ย มาหาหลายรอบ เพิ่นไปแต่เลี้ยงงัวเนาะ มื้อนี้เด้สา งัวไปกันเหรอ อ๋อ แม่จะไปเลี้ยงผู้เดียว ไป โอเค เดี๋ยวไอ้กรซื้อขนมนะครับทุกคน เอาคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ สองมือไหมเฮ้ย สวัสดีครับเถอะ ยกมือเดียว สองมือ เออ ไป พูด ดีใจขนาดเพิ่น พูดนะ หัวนำ